สวัสดีครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนจากบริษัท Asia Force นะครับมาสอนการใช้งานตู้ ATS14 นะครับหรือตู้จอ14 นิ้วนั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ หลังจากคุณลูกค้านะครับได้รับตู้ไปแล้วนะครับทำการตรวจเช็คตัวตู้นะครับ ว่ามีร่องรอยความเสียหายหรือเปล่านะครับ หลังจากทำการตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ ให้คุณลูกค้านะครับ เปิดตู้นะครับ เพื่อดูนะครับภายในกล่องที่เราได้ให้ไปครับ ว่าจะมีอะไรบ้างครับหนึ่งคือจะมีอะแดปเตอร์นะครับ สองคือก็มีรีโมทนะครับ แล้วก็กุญแจนะครับ ในการใช้เปิดตู้นั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะมาทำการใช้งานตู้นะครับสอนการใช้งานตู้ นะครับ เอาอะแดปเตอร์ออกมานะครับ แล้วทำการนำอะแดปเตอร์เนี่ยไปต่อกับตัวแหล่งจ่ายไฟนะครับ ครับ อันนี้จะบ่งบอกว่าเป็นอะแดปเตอร์ที่ทำงานได้ปกตินะถ้าเกิดการผิดพลาดอย่างมีสัญญาณกระพริบหรือว่าไม่แสดงเลยนั่นแสดงว่าอะแดปเตอร์เกิดความเสียหายนะครับ ให้คุณลูกค้านะครับทำการแจ้งบริษัทโดยด่วนนะครับ ต่อมาครับจะนำสายนะครับ ต่อเข้ากับตัวหลังตู้นะครับ ชุดหลังตู้อย่างนี้นะครับ โอเค ครับผม ต่อไปนะครับ เราจะมาดูในส่วนของจอภาพนะครับ ว่าทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ยังไม่ทำงานครับ ให้คุณลูกค้านะครับ เปิดมาดูด้านล่างตู้นะครับ ภายในด้านล่างตู้นะครับ จะมีชุดที่ให้เก็บของได้นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ในการสั่งการอยู่นะครับพร้อมแฟลชไดรฟ์ให้เก็บไฟล์วิดีโอนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์ที่ตัวตู้นะครับ เราจะมาดูนะครับว่า ตัวจอทำงานได้เป็นปกติหรือเปล่า โอเคนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ ตัวจอทำงานได้เป็นปกตินะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาดูในส่วนของ alarm ครับ ว่าทำงานได้เป็นปกติหรือเปล่านะครับ
ต่อเนื่องครับ ฉันถอย คุณถอย ทุกคนถอย
นี่ครับ ในส่วนนี้ครับทั้งวิดีโอแล้วก็ alarm ดังปกตินะครับ ในกรณีต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการแบบพลังงาน หรือต้องการที่จะไม่ให้การเล่นให้เกิดการเล่นวิดีโอนะครับ เราจะทำการปิดสวิตช์ดูนะครับ แล้วจะดูกันว่า alarm นั้นสามารถดังได้หรือเปล่านะครับ
กดให้ตรงกับเสียง
มาดูนะครับว่า alarm จะดังได้ไหมนะครับ alarm ยังดังปกติอยู่นะครับ หากคุณลูกค้ามีข้อสงสัยหรือพบปัญหานะครับ สามารถแจ้งมาทางบริษัทได้นะครับ ขอบคุณครับ